สวัสดีครับพบกับพวกเราช่องแสนคูณตัวแสบครับ วันนี้เราก็
โอ้
มา
นอนลง
เราจะให้น้องแสนคูณมากินอาหารกับ ทันใจนะครับ FC อยากดูครับว่าอยากเห็นตากับหลานกินอาหารด้วยกันนะครับ
มา
อย่างอื่นเลยก็ขอขอบคุณ FC นะครับ
มามา
คุณป้าลินดานะครับ แล้วก็อีก
มา
คุณพี่ คุณป้าอีกคุณป้าหนึ่ง <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับ ไม่ใช่จำไม่ได้หรอกครับ เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ไปยกแตงค่ะไปยกแตง มา
<laughs> อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ต้องขออภัยด้วยก็ขอบคุณมากครับทุก
มา
FC ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนเข้ามาได้กินทุกท่านนะครับ
มา เอา
วันนี้เอามา1ตะกร้าก่อนนะครับ เหลืออีก 2-3 ถุงนะครับ อู้หนักมาก นี่ให้ตากับหลานกินด้วยกันนะครับ
ไปสี่ มองหลัง
นี่คนทันใจนะครับผม นี่ตาอันนี้หลานครับ
สายออกเอาบุ
ต้องทีนะครับ เพราะว่า
งานจะไม่ค่อยได้กิน
<laughs> ตะกร้าเล็กเกินไปครับ กินแล้วครับ จวดแล้วตอนนี้
เฮ้ย ได้กินเลย
กรวบๆเลยครับ เสียงกินกรวบๆเลย ตากับหลาน
ใครดีใครได้ใครเร็วใครได้เว้ย ใครเร็วใครได้เว้ย
<laughs> ใครเร็วได้เยอะครับ ใครช้าไม่ได้ครับ น้องแสนคูณช้า <laughs> วัยรุ่นน้อย อันนี้คุณทันใจนะครับ อย่าลืมไปติด
คุณตา
ตามช่องคุณตาทันใจด้วยนะครับ
ต้องเรียกคุณตา
ช่องอะไรฮะ สีดอทันใจนะครับผม อย่าลืมไปติดตามนะกันเยอะๆนะครับ ตากับหลาน หน้าตาคล้ายๆกันเลย <laughs> ถ้าคนไม่รู้ เขา คิดว่าเป็นพ่อกับลูกนะครับ ทันใจมันจะสูงเหลือเกิน สูงมากเลย <laughs> มองในกล้องอาจจะไม่สูงนะครับ แต่มันยืนดูนี่โอ้ ดูครับ ป้า สูงมาก แสนคูณวิ่ง ลอดท้องสบายเลย ใกล้จะหมดแล้วนะครับ <laughs> เต็มจอเลย คุณทันใจเต็มจอเลยครับตอนนี้
พอบ่มีเวียกบ่เนี่ย หนัง
ไอ้บ่บุญหุ่นจะมาแย่เขียว
นี่ถ้าไอ้บุญปอยาเนี่ยแกอ้อพูดเก่ง บุญปอยานี่ก็หมอสักพักก่อน ไอ้บุญหมอ
แม่หุ่นเจอไอ้เลือดหญิง เขากั้นเหรอ
เออ
ไปเถอะแสนคูณสู้ไม่ถอยจริงๆแสนคูณ
ไอ้เนี่ยยิง
ตาเหลือก <laughs> วัยรุ่นตาเหลือกนะครับตอนนี้
ในยิงอังเนี่ยอังแปะนี่
ไอโมเม่ล่ะ เวลายิงไปว่าอับยิมเนี่ยเอ้ยโทยกล่อย เออว่ะ ไอเดินเหมือนคนเดินแบบเลยอ่ะ
เขาเดินเนี่ยเขาไม่ค่อยถอดปลอกอ่ะ
เออใช่ใช่
ใส่ปลอกมาอันนั้นเป็น
ไอเสียคือเจียงจังวะ
ได้ยินเสียงหรือเปล่าครับได้ยินเสียงเขากินหรือเปล่า
ลงไป
ขอบคุณมากนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ก็ฮัลโหล
ท่านไหนที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าเรา
ค่ะ
ไม่รู้จริงๆครับว่าท่านชื่ออะไร <laughs> ก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะนั่งลงไปทางคุณเหรอคะ
อิ่มครับอิ่ม
อ๋อตะกลาง พี่ต้องคอยมาอีกค่ะมันลงอยู่ชุมพจน์อะค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะอีกมาอีกค่ะมาอีก ค่ะ ค่ะมันเลยโค้งมานิดนึงค่ะเลยโค้งมานิดนึงก็ถึง
ใกล้จะหมดแล้วครับ2ถุงนี่แป๊บเดียวครับ
ที่เขียนว่า
ก็กินเยอะจริงๆครับนี่กลับไปก็ต้องกินอีกนะครับ
ค่ะ มันมีป้ายเขียนบอก
นี่วัยรุ่น
เออซ้ายมือ
นี่หมดแล้วหมดแล้วนะครับหมดแล้ว แสนคูณก้มหน้าก้มตากิน
พ่อใหญ่พ่ายแพ้นะครับ
<laughs>
ค่ะค่ะเลี้ยวเข้าเลย
เอา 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 ถอยเซ็ตถอยถอยไปถอย
ไม่ต้องจอดเลยค่ะตรงมาเลยค่ะ
ครับด้วยสวัสดีครับด้วย
ครับผมเลยลูกแสนคูณครับหน่อยหมดแล้ว
ครับ ครับด้วยสวย
ไม่ทันใจครับ
สวย สวัสดีครับสวยเลย thank you ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
สวย
ไอ้ลูกคุณมานี่ลูกคุณ มา
เห็น
คุณมา
ค่ะ
เร็วเดี๋ยวพาแสนคูณไปกินหญ้าอ่อนๆพาแสนคูณไปกินหญ้าอ่อน
ก็เลยตรงมาเลย ตรงมาเลย เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ
ขับรถกลับหน่อยนะครับผม มานี่ลูกมา มาเร็ว เราจะให้น้องแสนคูณกินหญ้าตรงนี้ก่อนนะครับ ว้ายยกตูดโชว์หน่อยกินอิ่มแล้วยกตูดหน่อย
ไปเลยค่ะตรง
<laughs> ไม่ยกแล้วครับตอนนี้มึน โอ้กินมา อย่าลืมกด Subscribe ให้น้องแสนคูณนะครับ FC ท่านไหนเข้ามาใหม่ๆเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ มานี่ลูกคุณเร็ว
ค่ะได้ค่ะ
แสนคูณครับ
ค่ะไปเลยพ่ออยู่เลยนะคะ
ไปลูกไปกลับบ้านไป กลับบ้านไหมครับ กลับบ้านไหม
โอ้
เดี๋ยวกินหญ้าก่อนแสนคูณบอกว่าขอกินหญ้าก่อน
กินไม่ได้ไปกินอ้อยเน่านะ
มานี่มามามา
จะไปเก็บอ้อยมากินไม่กินของพ่อไม่กิน
มามาถอยมาเร็ว อย่าดื้อมานี่ มานี่อย่าดื้อเร็วมาดื้ออย่าดื้อมานี่มานี่ถอยมา วัยรุ่นครับวัยรุ่น อ่ะกินตรงนี้กิน เออเฮานี่ เป็นอะไรนี่ ฮะ เออกลับบ้านเลยนี่ก็จะกลับบ้าน มาฮะ เออมานี่ลูก อ่ะเดี๋ยวเราจะพาน้องแสนคูณกลับบ้านแล้วนะครับ เดินกลับบ้านครับ มาเลยมาเฮ้ย อย่าดื้อมานี่ ค่อยๆเฮ้ย ขับรถออกไปทางนู้นเลยอ้วน มา <laughs> น้องกลับบ้านแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องน้องแสนคูณด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับ